สวัสดีนะคะ
เรียบร้อยด้วย
มาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้แอบดูอันดาดีกว่า
อันนามาอันนามา อันนามา
มาแล้วมาแล้ว
มาอันนามา ไหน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  มานี่อันนามา อันนามามา มานี่ เออ ไหน อันนี้มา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  มา โอ้ยมา
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอันดา
โอ้ย เอา นี่นี่นี่เอานี่เออนี่เลยเอา มาไปใส่ หยุดนิ่งหยุดนิ่ง เอานี่ เอา นิ่ง
ฝึกให้น้องไม่ต้องเข้าไปที่เนาะ ที่ผูกเร็วนะคะ วันนี้
มามา
วันละนิดวันละนิดนู่นออกไปแล้ว <laughs> แล้วแอบดูดีกว่า
โอ้ย โอ้ย เอาเฮ้ย
ออกกำลังกายฝั่งนู้นแล้วอันดา
เอา ผมเคยเห็นต้นใหม่ผมเคยเห็นท่าเต้นมาเยอะ
ไม่เคยเห็นผ้าอะไรก่อนตุบอก
มา ไปเลยอายุนี่เลย มามาแหมมือนะมือเนี่ย มานี่ มานี่มามานี่มา
จะแอบหนีจะแอบหนีอันดา ไม่กล้าจะแอบหนีด้วยนะคะวันนี้
มานี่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 มามา มานี่ สิกระเด็นอีกตะเลิดแล้วตัวนี่เนาะ
เล่นดินเล่นหินแล้วพ่อควานบอกอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วไม่ให้เล่น
มามามา ไหนไหนไหนเป็นต้นนี่วะนี่เอาไปแล้ว อันนั้นมา อืมไปข้างไหนจะเหยียบกินของลมไหมน่ะ
อ้าวไปแล้วพอแล้วอาบน้ำแล้วไปที่พักได้แล้ววันละนิดวันละนิด
โอ้ย
ไหนรถมาหรือเปล่า
ได้ยังดิ
อ๋อระวังรถ
เอา
เออไปโหลด
มันหูอยู่ว่าไปโลดไปไปโลดมาได้ โอ้ย เอานิ่ง
ยืนแล้วเห็นรถเยอะนะคะต้องหัดน้องไปเรื่อยๆ
มามา นิ่งไหมนิ่งไหมนิ่งไหมนิ่งมา
โอ้โห
ยังใส่เขาใส่มองอะไรเออยืนยืนเปลี่ยนเป็นยัง
วันนี้ <laughs> พ่อควานว่าไม่ต้องไปนะนะอุ้ยวิวสวยมากนะคะต้นไม้เขียวขจีนะคะที่นี่ฝนตกด้วยเนาะวันก่อน อันนี้
ทำไมเขียวปีไปเลยแน่นะ
<laughs> เขียวจีบอก
เขียวปี
ติเขียวจีปีเอาก็ต้นไม้เขียวปีเนาะพ่อควานบอก ไปแล้วดูนักเรียนนะคะนักเรียนผอตุไปเลย ไปได้แล้วข้าวที่นอนได้แล้วเดินพอแล้ววันนี้จิตแจ่มใส
มามามานี่ นี่มานี่ที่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 นี่
ไปเลย เข้าไป อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ อันดาเดินเล่นได้วันละนิดวันละนิดนะคะ วันนี้ก็มาดูวิวด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ